สวัสดีค่ะ คุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านใบเขียว วีซ่า และการแปลงสัญชาติค่ะ คุยสบายในคลิปนี้นั้นมีข่าวอัปเดตเรื่องการขึ้นค่าธรรมเนียม ค่าทางด่วนสำหรับใบสมัครหลาย ๆ ใบสมัครทีเดียวค่ะ และจะมีผลในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ใบสมัครใดบ้างไปฟังกันค่ะ
USCIS ได้มีการอัปเดตนะคะว่าจะขึ้นค่าทางด่วนแล้วค่ะ ค่าทางด่วนนี้นะคะ หลายๆคนนะคะจะเข้าใจนะคะที่ติดตามดิฉันมาตลอดเนี่ยดิฉันเปรียบค่าการขอสมัคร Premium Processing เหมือนการขึ้นทางด่วนนะคะ คุณขึ้นทางด่วนคุณได้ไปเร็วกว่าทางข้างใต้นี้ โดยทาง USCIS นั้นบอกว่าจำเป็นต้องขึ้นนะ เพราะว่าเป็นการขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อ มีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ พระราชบัญญัติการรักษาการเสถียรภาพของ USCIS นะคะกำหนดค่าธรรมเนียมใบสมัครขึ้นทางด่วน หรือใบสมัครแบบพรีเมียมนั้น อนุญาตให้ ดี เอช เอส สามารถขึ้นค่าธรรมเนียมทางด่วนได้ทุกๆ สอง ปี แปลว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ เขาจะขึ้นแล้วนะคะ ถ้าคุณไม่สมัครตอนปีนี้รอไปอีก สอง ปี เดี๋ยวอีก สอง ปีก็อาจจะขึ้นได้ เพราะกฎหมายมอบอำนาจให้ขึ้นได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ในปีนี้ทาง ดี เอช เอส จึงได้ขึ้นค่าธรรมเนียมการขึ้นทางด่วนเฉพาะใบสมัครบางประเภทเท่านั้น เรามาดูด้วยกันนะคะว่ามีใบสมัครอะไรบ้าง ประเภทแรกนะคะสำหรับใบสมัคร ไอ หนึ่งสองเก้า วีซ่าประเภท เอช ทู บี หรือ อาร์ วัน เอช ทู บี นั้นเป็นวีซ่าที่เกี่ยวกับวีซ่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรม ส่วนมากนะคะไม่ค่อยเป็นคนไทย แต่ว่าก็มีส่วนน้อยที่มาแล้วก็มาทำฟาร์ม แต่ อาร์ วัน เป็นวีซ่าที่เกี่ยวกับศาสนานะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นพุทธศาสนาคือศาสนาทุกอย่าง ค่าธรรมเนียมทางด่วนปัจจุบันนั้น หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นเป็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ขึ้นมาทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ ใบสมัครที่สองนะคะ ใบสมัคร ไอ หนึ่งสองเก้า เหมือนกันแต่เป็นคนละประเภทกันนะคะ เป็นประเภทอื่นที่นอกเหนือจากประเภท เอช ทู บี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก E ทั้งหมดเลยโดนขึ้นจาก สองพันห้าร้อย ขึ้นเป็น สองพันแปดร้อยห้า ดอลลาร์นะคะ ขึ้นมาทั้งหมด สามร้อยห้า ดอลลาร์ อันดับที่สาม ก็คือค่าทางด่วนสำหรับการขอวีซ่าทำงานแบบถาวร ไอ หนึ่งสี่ศูนย์ พวก อี บี ทั้งหลายแหล่นะคะ ขึ้นค่าธรรมเนียมตรงนี้เช่นกันนะคะ ราคาเท่ากันค่ะ สองพันห้าร้อย ขึ้นเป็น สองพันแปดร้อยห้า ดอลลาร์ และค่าที่สี่ ค่าทางด่วนสำหรับสิ่งที่คนไทยขอเยอะนะคะ ใบสมัครขอใบอนุญาตทำงานค่ะสำหรับนักเรียนเท่านั้นขึ้นจาก หนึ่งพันห้าร้อย เป็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ขึ้นมา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ และอันดับที่ห้านะคะ ใบสมัคร ไอ ห้าสามเก้า นี่ก็คนไทยใช้เยอะเช่นกันนะคะ ขอเปลี่ยนสถานะหรือขอยืดสถานะชั่วคราว ตัวอย่างเช่นคนที่มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแล้วอยากจะยืดการอยู่ต่อท่องเที่ยวต่อไม่ได้ทำกิจกรรมอื่นเพื่อเที่ยวอย่างเดียวนะคะ หรือคนที่เข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแล้วอยากจะยืดสถานะค่าธรรมเนียมขึ้นทางด่วนขึ้นมาอีก สองร้อยสิบห้า ดอลลาร์นะคะ จาก หนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ดอลค่ะ หลายๆคนสงสัยนะคะ เออ ขึ้นมาขนาดนี้ สองร้อย ดอล หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลนี่จ่ายเพิ่มแล้ว มันคุ้มไหม มันเร็วแค่ไหน โดยปกติแล้วเนี่ย ค่าขึ้นทางด่วนนะคะ จะเร่งให้ทำการพิจารณาได้จากอัตราปกติ ปกติเขาทำงาน หนึ่ง เดือน หรือ เจ็ด เดือน แปด เดือน ก็จะเร่งขึ้นมาเป็น สิบห้า วันบ้าง สามสิบ วันบ้าง สี่สิบห้า วันบ้าง แล้วแต่ประเภทของใบสมัคร ไปดูด้วยกันนะคะ ใบสมัครขออนุญาตทำงานของ โอ พี ที ของนักเรียน ไม่ใช่ใบสมัครอนุญาตทำงานของคนทั่วไปนะคะ ของนักเรียนเท่านั้น ถ้าเกิดว่าขอขึ้นทางด่วนคุณจะได้รับคำตัดสินภายใน สามสิบ วันปฏิทิน สำหรับใบสมัครขอเปลี่ยนสถานะหรือขอยืดสถานะชั่วคราว เฉพาะ เอฟ วัน เอฟ ทู เอ็ม วัน เอ็ม ทู เจ วัน เจ ทู นะคะ เอฟ เอ็ม เจ ทั้งหมดเลย ไม่รวม B นะคะ ไม่รวมท่องเที่ยวจะได้รับคำตัดสินภายใน สามสิบ วันปฏิทินเช่นกัน อันดับที่สามนะคะ ใบสมัครขอสมัครสถานะ Immigration ถาวร ให้พนักงานประเภท อี สิบสาม อี ยี่สิบเอ็ด อันนี้คือ ไอ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ซึ่ง National Interest Waiver นั้นคนไทยไม่ค่อยได้ขอนะคะ อันนี้เป็นกรณีของผู้ที่มีความสามารถอย่างโดดเด่นเป็นพิเศษที่ทำให้ประเทศจำเป็นต้อง waive จำเป็นต้องยกเว้นให้ แล้วก็สามารถที่ขอใบเขียวได้ จะได้รับคำตัดสินภายใน สี่สิบห้า วันปฏิทินทีเดียวค่ะ ใครที่คิดจะสมัครนะคะ จะจ่ายดีไหมจะจ่ายแล้วมันคุ้มไหม ลองเปรียบเทียบดูนะคะ ระยะเวลาคุณจะต้องเปรียบเทียบโดยที่จะต้องเช็คระยะเวลาการทำงานของ USCIS ณ ปัจจุบัน และที่สำคัญคือวันที่หมดอายุในสถานะของคุณว่ามันคุ้มไหมกับการที่จะไปเร่งเขา ถ้าปกติเขาคิดอยู่แล้ว หนึ่ง เดือน เขาทำอยู่แล้ว หนึ่ง เดือน แล้วเรากำลังจะหมดอายุอีกสามเดือนหรืออีกสองเดือน ถ้าเกิดว่าจ่ายไปหนึ่งเดือนจะคุ้มหรือเปล่า เป็นสิ่งที่คุณจะต้องมานั่งคิดเอาเองนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณคิดว่ามันคุ้ม อ่ะ คุณก็ทำ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่คุ้ม คุณก็ไม่ทำนะคะ เป็นเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจเอง ถ้าคุณยื่นแบบฟอร์มขอขึ้นทางด่วนหรือแบบฟอร์ม ไอ เก้าศูนย์เจ็ด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ คุณจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมขึ้นทางด่วนในอัตราใหม่นะคะ เพราะว่าการขึ้นค่าธรรมเนียมขึ้นทางด่วนนั้นจะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นี้เป็นต้นไป ถ้าเกิดว่าไปจ่ายในอัตราเก่า เขาก็จะเด้งใบสมัครกลับมานะคะ แล้วก็บอกว่าจ่ายไม่ถูก ถ้าคุณยังอยู่ในช่วงระยะเวลาที่คุณยังสมัครขอเปลี่ยนได้ ก็สามารถส่งกลับเข้าไปใหม่ได้ ลองอีกรอบนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันหมดอายุแล้วนะคะ สถานะขาด ก็หลายๆครั้งอาจจะไม่สามารถที่จะเยียวยาแก้ไขได้ อันนี้เป็นเรื่อง case by case นะคะ เป็นเรื่องแต่ละคนแต่ละกรณีไป ก็ ใครที่อยู่ในสถานะนักเรียนกำลังจะเป็นนักเรียน แล้วก็อยากจะขอเปลี่ยนสถานะขึ้นทางด่วนเนี่ย เราเคยอธิบายให้เฉพาะสำหรับนักเรียนเลยนะคะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ข่าวดีเปลี่ยนสถานะเป็นนักเรียนขอขึ้นทางด่วนได้แล้ว ก็สามารถที่จะไปฟังกันได้ ที่ดิฉันสังเกตมาเนี่ยนะคะ ก็คืออัตราการทำงานช่วงระยะเวลาการทำงานของ USCIS เนี่ยลดลงอย่างมากหลังจากที่ได้ประกาศว่าจะขึ้นค่าทางด่วนได้ของนักเรียนเนี่ยคาดว่าเป็นเพราะว่านักเรียนนั้นมีการขอขึ้นทางด่วนค่อนข้างที่จะเยอะทำให้เคสมันเร่งออกไปเยอะทำให้มีเคสค้างค้างในระบบน้อยลง ก็จะเห็นระยะเวลาการทำงานจากที่เมื่อก่อนนี้แบบ สมัยก่อนโควิดนะคะ สาม สี่ ห้า เดือน สมัยช่วงโควิดเนี่ยแบบ แปด เดือน เก้า เดือน ตอนนี้ลดกลับมาเหลือ สอง เดือน หรือบางที่ หนึ่ง เดือน สรุปแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยที่พูดมาในหัวข้อนี้นะคะ ก็คือค่าธรรมเนียมขึ้นทางด่วนขึ้นราคาค่ะ และขึ้นราคาเปลี่ยนแปลงไปตามประเภทใบสมัครที่คุณจะยื่นใบสมัครไป และขึ้นในใบสมัครใดบ้างก็ตาม โดยทั้งหมดแล้ว ค่าธรรมเนียมการขึ้นค่าทางด่วนนั้นขึ้น และจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ
ถ้าคิดว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์กับใครและน่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เขาได้ดูนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารและอัปเดตต่างๆ แบบนี้จากช่องทางของเรา อย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe ด้วยค่ะ และช่องทางการติดตามข่าวสารทางด้าน Immigration ของประเทศสหรัฐอเมริกา จากทางสำนักงานของเรานั้นยังมีช่องทางทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Instagram และ X ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางเพื่อจะไม่พลาดข่าวสาร แล้วพบกันใหม่ค่ะ